วันนี้จะพามาทำราดหน้ากุ้งนะคะ โดยใช้เส้นเล็กกันนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีเส้นเล็กนะคะ กุ้งสดนะคะ แล้วก็
มีไข่ไก่1
ฟอง น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยวนะคะ แป้งข้าวโพดนะคะ ตั้งน้ำจนเดือดแล้วก็ใส่เส้นลงไปต้มให้สุก ตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอกระทะร้อนแล้วก็ใส่กุ้งลงไปผัดนะคะ ผัดจนสุก พอสุกแล้วเนี่ยเราก็ทำการตั้งน้ำร้อนแล้วก็ใส่ราดลงไปในกระทะ แล้วก็ต้มให้เดือดอีกทีนึง เอาแครอทมาปอกเปลือกหั่นเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ส่วนไข่ไก่ก็ทำการตีใส่ถ้วยแล้วก็น้ำร้อน ลงไปตีคนผสมจนกระทั่งไข่ไก่ละเอียดนะคะ แล้วก็ทำเทใส่ลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมไข่ไก่ลงไปในกระทะให้เข้ากันนะคะจนกระทั่งไข่ไก่สุกนะคะ แล้วก็ทำการนำตัวแป้งข้าวโพดมาใส่น้ำร้อน แล้วก็ทำการขยี้นะคะ ยีผสมจนกระทั่งแป้งละเอียดนะคะ แล้วก็ทำการทยอยใส่ลงไปในกระทะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ แล้วทำการคนผสมจนกระทั่งแป้งไม่เกาะตัวนะคะ แล้วก็ทำการใส่จนหมดนะคะ หลังจากนั้นมานะคะ ก็ทำการใส่เต้าเจี้ยวลงไป 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายลงไปอีก 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ หรือใส่ 2 ช้อนโต๊ะก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีตัวซอสหอยนางรมจะใส่ลงไปก็ได้นะคะ 2 ช้อนโต๊ะ แต่แอนไม่ได้ใส่ค่ะ หลังจากนั้นมาทำการคนผสมจนกระทั่งน้ำ คนจนเข้ากันนะคะ ก็ทำการใส่ผัก คะน้าลงไป แอนไม่มีค่ะเลยใส่ผักกวางตุ้งแทนนะคะ แล้วก็ทำการต้มจนกระทั่งสุกตั้งไว้ก็พักไว้ก่อนนะคะนำตัวเส้นเล็กที่เราเสร็จแล้วเนี่ยลงไป ใส่ตัวของซีอิ๊วดำลงไปคลุกส่วนของเส้นเล็กคลุกเสร็จก็ตั้งกระทะลงไปผัดนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็เสร็จกันค่ะ ก็สามารถนำมาใส่จาน จัดรอไว้เลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำ ราดหน้าราดใส่จานเรียบร้อยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ในเวลา 2 นาทีค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอคาวะอาเปียงตู แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ